มาสร้างคอนเทนต์
ซื้อมาทำคอนเทนต์แมนยูดังเลยนะดังเพราะแม็กไกวนี่แหละ
เอาแมนยูดังด้วยเนี่ย
ใช่ เออดังดิ
ดังแม็กไกวไง
แมนยูนี่ทีมอะไรเนี่ย
แม็กไวแม็
ดังแม็
เหรอ
กไว
กไกวไงแม็กไกวทำคอนเทนต์แมนยูดังเลย
แม็กไวไงใช่
เหรอ
เออดังเพราะคอนเทนต์
ซื้อมาซื้อมาเท่าไหร่นะแปดสิบล้านปอนด์
แปดสิบกว่า
ไปซื้อกว่า
ใช่แปดสิบกว่าแพงกว่าฟันได้อะ
หลุดทุกช็อต
ทีมอะไรเนี่ยทีมอะไรเนี่ย
แมนเชสเตอร์
เอ้ยทีมอะไรวะ
แมนยูเช
รู้จักแต่แมนซิตี้อะดิ
เออเอา
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
ร่วมเมืองเหรอร่วมเมืองเหรอ
เออเอาลูกเมืองเอาให้รู้จัก
ทีมอะไรนะ
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
ใช่ใช่ใช่
ซื้อมาหาซื้อมาหาซื้อมาเพื่ออะไรรู้ไหม
ทำคอนเทนต์
ถูกต้องซื้อมาก็กี่ล้านปอนด์นะกี่ล้านปอนด์
แปดสิบกว่าแพงกว่าฟานไดอ่ะ
แบบ อ่าประมาณแปดสิบสามล้านปอนด์ up up
ใครเนี่ยใครเนี่ยไม่รู้จัก
เออ
อ่ะแม็กแม็กไวแม็กไว
แย่จริง
ไม่ไม่หลังหลังหลังแมนยูอ่ะอ่าไม่สนใจเรื่องไอ้ผลของฟุตบอล
แม็กไว อืม
เน้นทำเป็นยูทูบเบอร์
อ่าเป็นยูทูบเบอร์
ทำคอนเทนต์อย่างเดียว
อืม
ขายขาย
ใช่ใช่ใช่
เอาตังค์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 ไงเอาตังค์เอา
แมนยูเน้นทำคอนเทนต์อย่างเดียวอ่า
โอเคโอเค
ตังค์ เอาตังค์รู้ป่ะ
มันได้ตังค์ด้วยแมนยูได้ตังค์ด้วยเหรอ
ก็พอสมควรนะ
ไม่แต่ว่าแมนยูแมนยูก็ได้แชมป์มาตลอดนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อืม
แชมป์ย่าสวย
ล่าล่าสุดล่าสุดมิกกี้เมาส์
ได้แชมป์ด้วยเหรอ
ไอแชมป์ไม่ไม่ไม่ก่อนหน้านั้นคือ
ล่าสุด
เฮ้ยย่าสวยก็ไม่ได้แล้วนี่
เขาย่าสวย โอ้ย่าสวยเออว่ะ
ได้ข่าวสเปอร์เขาได้แชมป์ไปแล้วย่า
เออว่ะ
ใช่
สวยอ่ะ
มีทีมมีมีทีมไหนมีมีสโมสรย่าสวยมีไหมมี
ไม่มี
เป็ดได้ป่ะมีลิเวอร์พูลได้ป่ะ
โอ้ยเขาเราเขาไม่เอาย่าสวยอยู่แล้วเขาไม่เอาย่าสวยอยู่แล้ว
ไม่ไม่ลิเวอร์พูลไม่เคยได้ย่าย่าสวยเพราะลิเวอร์พูลอะแมตช์เตะเยอะ
ใช่ใช่
อย่างปีที่แล้วลุ้น
ใช่
ย่ามันตายหมดย่ามัน
สี่แชมป์อย่างเงี้ยย่าตายหมด
ไม่ใช่
ตายหมด
ไม่สวย
แสดงว่าคุณเนี่ยไม่ดูแลสนามของคุณเลย
ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่
มันเตะเยอะแต่แมนยูอ่ะมันไม่มีเตะอะไรไง
เอาเอา
เตะแค่พรีเมียร์ไง
ว่างไง
ไม่ใช่หรอกปกติไป
ว่างไง
ปกติไม่ติดนอกบ้านนี่เหรอ
โอ้ยแต่ในบ้านเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ คือแมนยูอ่ะเตะแค่พรีเมียร์ไงเพราะฉะนั้นมีเวลาดูแลย่าเยอะแต่ลิเวอร์พูลอ่ะปีที่แล้วอ่ะคือแม่งเตะทุกถ้วยอ่ะ
เหรอ อันนี้ล่าล่าสุดวันวันที่สิบเอ็ดนี่ก็คือว่าไปไปเยือนนอกบ้านก็แพ้ไม่ใช่เหรอ บอลมัดอะ
ไม่ได้เพ เฉยเฉย
อืม
ท้ายตารางนะ
เฉยเฉย
ท้ายตารางนะ
เฉยเฉย
ไม่อย่างน้อยก็บอลมันได้ขึ้นมานะ
สิบหกไหม
ถ้าลิเวอร์พูลเป็นคนที่ทำให้บอลมันตกชั้นนะแม่ง
เฉยเฉย
โอ้ อันนี้ต้อง
ตาบาปตาบาป
ไม่วันวันนี้ ไอ้มอดบัต มอดบัต
มัน
มดบัตรเลยไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ
มันอะเออ
มอดบัต มอดบัตหรือว่าจะเอาไอ้มอดบัตหรือว่าจะเอาไอ้โปรโตโปรโตคอล
<laughs>
ไอ้ทีมอะไรนะทีมโปรโตคอล
เออ
บอลมัด
บอลมัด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 
อ๋อบอล บอลมัดอ๋อบอลมัดอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับพี่น้องครับ บอลมัดจัดอ่าลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูศูนย์ครับผม
บอลมัดไม่ไม่ไม่ใช่มอดบัตใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่บอลมัดก็คือว่าลิเวอร์พูลไปเยือนนะครับผมคือทีมอ่อนเป็ดรหัสแบบว่าอ่อนอ่อนสุดๆอะชนะได้ทุกทีมนะชนะได้แมนยูอย่างเดียวคือทุกทีมในพรีเมียร์ลีก แพ้หมด คือคือแมนยูนี่คือเจ็ดศูนย์อันนี้คือเป็นประวัติศาสตร์ยอมรับเขานะอันนี้ยอมรับเขาเลยไม่เป็นไรคือเขาชนะได้แค่แมนยูนะครับ ทีมตกชั้นช่วยให้เขาช่วยให้เขา อัปเกรดขึ้นมาได้ ตอนนี้ประมาณอยู่ที่อันดับที่หกของตารางครับ
อันนี้อันนี้อันนี้พูดพูดพูดเหยียดทีมอะไรปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้เหยียดครับ เราเราเรารักกันเรารักกันเรารักกันนะครับ เราเราไม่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 นั่นกันนะครับ
ไอ้เหยียดเหยียดสมัยเนี้ยมันพูดเหยียดกันไม่ได้แล้วสมัยเนี้ย
no no I'm sorry I'm sorry ไม่เราไม่พูดอย่างนั้นนะครับนะฮะ
เออ
ก็คือว่าอ่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือตั้งแต่กับทีมเก่งเก่งจริงที่ที่อ่อนอ่อนสุดสุด
เออ
อ่อนสุดสุด
ลิเวอร์พูลอ่ะแล้วแล้วไอ้ไอ้ทีมไอ้มอดบัตโปรโตคอลที่ที่แพ้ไปนี่คืออะไร
อ่อนสุดสุด ก็คือบอลก็คือช่วยช่วยช่วยน้องๆนะครับ
หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์นะ
ช่วยน้องๆให้เขาอ่าขึ้นมาในไม่อ่าหนีหนีโซนตกชั้นนะครับผมนะหนีหนีโซนตกชั้น จากอันดับที่บ๊วยตารางนะครับนะลิเวอร์พูลไปเยือนลิเวอร์พูลไปเยือน แล้วก็
ลิเวอร์พูลมีอะไรแก้ตัวไหมครับ
ก็เฉยๆครับ เพราะว่าแพ้ทีมเล็กเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
ขนาดชนะทีมเล็กเจ็ดศูนย์ก็เฉยๆนะจริงๆมันไม่ได้อะไร
อ๋ออ๋อใช่ <laughs> เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
อย่างที่บอกนะครับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเจอทีมทีมเล็กจะอ่อนใช่ไหมแล้วก็เจอทีมใหญ่จะเก่ง
อ่า
แต่แบบนาทีแล้วก็เจอทีมอ่อนก็เก่งอยู่ดี แสดงว่าข้อพิสูจน์นี้ผิดนะครับทุกคน
อ่า เอ้ย
ลิเวอร์พูลเจอทีมไหนก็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 อ่อนอยู่ดีนะ อย่างแรกก็
อ่า
เจอทีมแบบ อะไรนะแมนแมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แมนแมนแมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
เชส เออแมนยูไนเต็ดเชสเตอร์ก็ก็
เออเจ็ดศูนย์
ไม่ใส่ใจครับแมนทีมอะไรก็ไม่รู้เพิ่งขึ้นมาหรือเปล่าเพิ่งขึ้นมาปะ
เออ แมนยูแมนยูว่าไงครับแมนยูว่าไงครับ
เพิ่งขึ้นมาหรือเปล่า
ก็ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณ
ก็เจ็ดศูนย์นะครับทุกคน
เออเจ็ดศูนย์
เรื่องนี้ไม่ต้องพูด
เออ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบ
ลิเวอร์พูลแพ้แพ้อะไรนะแพ้บอร์นมัธมาหนึ่งศูนย์แต่ก็
ยังอีกยังอีกไง ยังยัง
ก็ก็เฉยๆอ่ะจริงๆเฉยๆ
ยังอีกยังยังอีกยังอีกยังอีก
ต่อให้ชนะแบบแมนเชสยูไนเต็ดเชสเตอร์ก็ได้
ยังอีก
เออ
พอ
ยังอีก
เราต่อให้ต่อให้อยู่กลางตารางแต่แค่ชนะแมนแมนยูก็ได้ก็พอแล้ว
ยังอีกยังอีก
ทีมอะไรนะแมนแมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
แมนยูเชสเตอร์
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
เออ
อันนี้ก็คือขอบคุณขอบคุณอ่าบอลมันนะครับผมที่ว่า ไปเยือนอ่าอ่าไม่ใช่ไปเยือนเปิดเปิดบ้านเปิดบ้านรับการมาเย้าของอ่าลิเวอร์ลิเวอร์พูลนะฮะวันนี้
อ่า
ก็คิดเอาแล้วกันครับทีมเดียวกัน
ยังอีกยังอีก
นักเตะเดียวกันแต่แค่แบบ
ยังอีก ดูมันดูมันดูมัน
แพ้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 บอลมันมาหนึ่งศูนย์อ่ะเออ
ดูมันดูดูมัน
ทีมเดียวกันเลย
ดูมันดูมัน
ตัวนักเตะเหมือนกันเดะ
ดูมันดูมัน
ถ้าสมมติว่าแมนยูไปเจอกับบอลมัดก็ก็คงแบบสิบเอ็ดศูนย์อ่ะ
เอาสิไป
ทีมเหมือนกัน
โอ้
ดังนั้นทุกคนก็ ก็เจ็ดศูนย์อ่ะ ต่อให้แมนยูกลางเอ้ยต่อลิเวอร์พูลกลางตารางก็เฉยๆไม่ใส่ใจไม่
ผมว่าอย่างนี้นะ
commentator
ใส่ใจ
อ่า commentator รับฟัง
อ่า
commentator หน่อย
โลกไม่จำหนึ่งศูนย์หรอก แต่เจ็ดศูนย์นะโลกจำ ผมฝากไว้แค่นั้นแหละ
อ่าสวัสดีครับ
เฮ้ยคุณ
ไหนเบี้ยไหนเบี้ย
commentator คุณคุณคุณอยู่ทีมไหนกันแน่เนี่ย
ไหนเบี้ยไหนเบี้ย
เอ่อผมเป็นกลางผมเป็นกลาง
ขนมมาว่ะ
เป็นกลาง
แต่ใช่แต่ว่าอยากจะบอกว่าโลกไม่จำหนึ่งศูนย์
ขนมมาว่ะ
อ่าโลกจำ
แต่เจ็ดศูนย์นะโลกจะจำไปอีกนาน
โอ้
ใช่ใช่
ใช่ไหมตบมือหน่อยครับตบมือสิครับรออะไรอ่า
ครับผม
มามามาทางแมนยูบ้างครับมาทางแมนยูบ้างวันนี้ก็ก็ต้องขอบคุณทีมเป็ดเอ้ยไม่ใช่ทีมลิเวอร์พูลนะครับผมวันนี้ก็
ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ด
ยังไม่จบอีกยังไม่จบอีกมันยังแค่นี้อ่ะ
เออ
มันยังแค่นี้อ่ะ
เออ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณโอ้
ศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ด
ยังไม่จบอีก อันนี้ก็ต้องต้องขอบคุณนะครับอ่าทีมงานอ่าลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ออกไปเยือนไปเยือนนะครับไปเยือนไป
ไปเยือน
ไปเยือนเลยนะไปเยือนอะไรไปเยือนอะไร
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ไม่ใช่คนละเรื่องไปเยือนอะไรไปเยือนอะไร
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
ไม่ค่อยจำครับบอลมันไม่ค่อยจำจำแต่แค่
ไปเยือนมามานะผมนะฮะ ตายมองตรง ตายอุ้ยไม่อยากพูด
ศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ด
มันยังยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดก็คือขอบคุณขอบคุณนะครับวันนี้ก็คือว่าไปเยือนมามัดนะครับทีม อ่าหงแดงนะครับหรือว่าหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะที่บ้านๆเราก็เรียกว่าเป็ดแดงเป็ดแดงนะครับผม
เป็ดแดง
เป็ดแดงวันนี้ออก
แอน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 อะไร
แอนปริวแอนปริว
ทีมบอลเราทีมบอลเราไม่นับ
ยังอีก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  เออคือตอนนี้ครับก็คือ เอฟ ซี ทีมลิเวอร์พูลเขาเขาเก็บขิงแล้วดูนะเราเราเด็กผี ขออนุญาตตรงๆนะเด็กผี
เอออย่างนี้แหละครับผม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 
เอามีมีหญิงมีหญิงมาจากไหนครับเนี่ย
ผีแดงผีแดงนี่ทีมไหนครับ
ย้ายเขาระบายนะเพราะเขาโดนมาเยอะ
ผีแดงผีแดงนี่ทีมไหนครับ
ยาที่แล้วอ่ะ แค่จะออกไปกินข้าวยังทำไม่ได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจนะผมเข้าใจว่าเขาอยากระบายเขาอยากจะเขาอึดอัดมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์อะไรพวกเนี้ยนะ อยากระบงระบายอะไรก็
เนี่ยไอไอคำว่าแมนยูเนี่ยมันตกลงมันมันมันชื่อเต็มเต็มมันคืออะไร
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์ คือคือผมเข้าใจถูกแล้วใช่ไหม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด you okay นี่
อ้าวแมนยูมันไม่ใช่แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์เหรอ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เขาเขาใจเขาเขาเข้าใจผิด
ไม่ได้เข้าใจผิดครับมันมันถูกแล้วมันถูกแล้วแมนเชสเตอร์
ยังอีกยังอีกยังอีก
แมนเชสเตอร์
ยังอีกยังอีก โอเค ยังไงก็คือว่าวันนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี แมนยู เอฟ ซี ลิเวอร์พูลนะครับผมวันนี้
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องเขาก่อนว่าเขาเขารู้จักแมนยูหรือเปล่า
ถามน้องเขาก่อน
น้อง น้องรู้จักแมนยูไหมครับ
รู้จัก
แมนแมนยูมันมันชื่อเต็มเต็มว่าอะไรครับ
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
กำแล้วกำแล้วกำแล้ว
อย่าเสียมน้องเดี๋ยวเฮ้ย เงียบ ชื่อชื่ออะไรนะครับ แมนแมนยูคือชื่อเต็มคืออะไรนะครับ
ไม่รู้จัก
<laughs>
ไอ้
ไม่แล้วแล้วแล้วน้องชื่ออะไรครับ ไม่ถ้าน้องบอกชื่อนี่น้องดังมากเลยนะ
เออ
โอเคครับผมอันนี้อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า
ยังยังยังไม่จบ
ฝากเอฟ ซี ทุกคนนะ เอฟ ซี ทุกคนอะไรนะ
ผมผมชูสองนิ้ว
สองนิ้วสองนิ้วบ้าอะไรเนี่ยมันเจ็ดศูนย์เนี่ยมันเจ็ดนะเนี่ย
ชูสองนิ้วเฉย
เจ็ดนิ้ว
นี่คือแมน
ยังไม่เข็ดยังไม่
ฝาก
แมน
เข็ด
ฝาก
ยูไนเต็ดเชสเตอร์
ฝากท้าทายฝากท้าทายเพจ
อันนี้
เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซีอันอันนี้ลิเวอร์พูล
เอฟ ซี เอฟ ซี เยอะ
อันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์อะไร
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์เฮ้ยเฮ้ย
แมนเชสเตอร์
ทีมเล็กเรา
โอเค
เชสเตอร์ต้องผมดิ
ไม่ใส่ใจครับทีมเล็กเราไม่ใส่ใจ
โอเคโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะสำหรับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เฮ้ยไม่ได้แม่ชูสองนิ้วอะไรชูห้านิ้ว
ยังไม่พอด้วย
ชูห้านิ้วด้วย
ต้อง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 เพิ่มไหม
ตรงนี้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 
ต้องอ่าโอเคเล่นได้เล่นได้ครับไม่เป็นไรเรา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 รักกันเรารักกันนะครับ
รักกันเรารักกัน
เรารักกันนะครับ
รักกันก็บ้าแล้วครับ
ระหว่างระหว่างลิเวอร์พูลแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์อะไรนะ
แมนยูไนเต็ดเชสเตอร์
แมนแมนเชสเตอร์เรารักกันนะครับผมนะครับสองพี่น้อง
เอ่อคนคน คนนี้ก็อยู่สองยุคนะครับ ปีที่แล้วก็อยู่เก้าศูนย์ปีนี้ก็เจ็ดศูนย์
ตอนนี้ตอนนี้เจ็ดศูนย์ครับผมตอนนี้เจ็ดศูนย์
อ๋อเลย
เป็นเป็นเป็นคนสองยุค
ครับยอมรับครับผม
คนสองยุค
<laughs> ยุค
ตอนนี้ผมจะกลับไปนะฮะ
ยุคเจ็ดศูนย์
กลับไปยุคกลับไปยุคหนึ่งศูนย์แล้วครับผม
แบบ ไม่แต่ปีนี้อ่ะพี่อย่ามั่นใจเจ็ดศูนย์นะบางทีอาจจะเก้าศูนย์ก็ได้นะ
ไม่ใช่หรอก วันนี้ผมกลับไปแล้วยุคหนึ่งศูนย์นะครับผมนะฮะกลับไปย้อนยุคย้อนยุคกลับไปเลยเป็นยุคหนึ่งศูนย์นะฮะไปเยือนบอลมาเป็นยุคหนึ่งศูนย์ไม่เป็นไรครับผมโอเค see you ครับแฟนบอลทุกคนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
มอดมอดบัตรมอด
A team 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 ไม่รู้
มด บัตร
A team
อ๋อยุคมอดบัตรยุคมอดบัตรโปรโตคอล
มดบัตรมดบัตร
โอเคมาเราปุตคอง
อ๋อ
วัยรุ่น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  A team
เอทีมอ่าเอทีม
อย่าง A team บ๊ายบาย
ต้องมาแล้วเอทีมต้องมาแล้วครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บายบายครับบายบาย
เจ็ดเจ็ด
เอทีมป่ะครับ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอแบบ
เจ็ดเจ็ดบวก
เออนี่ดีกว่า
อ้าว
เจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเจ็ดบวก